ครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับชั้นป .2 ทุกคนนะครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับ เดือนนี้วันหยุดเยอะเนาะปลายเดือนวันหยุด 5 วันรวดเลยนะครับ วันนี้ก็จบวันนี้ก็ได้พักเสาร์อาทิตย์ 2 วันนะครับสำหรับใครที่ทำงานเป็นปัจจุบันนะครับก็คือวันต่อวันนั่นเอง ส่วนใครที่ทำไม่ทันนะครับอาจจะต้องใช้เวลาช่วงว่างนะครับอาจจะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือช่วงค่ำๆช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็แบ่งเวลานะครับอยู่โรงเรียนก็แบ่งเวลาได้งั้นครูแบ่งเวลาให้ครับอยู่บ้านต้องแบ่งเวลาเองนะครับคราวนี้มาดูหน้าที่ 65 นะครับหน้าเดียววันนี้มีการบ้าน 6 ข้อบอกเลยนะครับมี 6 ข้อนะครับตัวอย่างคุณครูเปิดให้แล้วนะครับ ในแบบฝึกนักเรียนก็น่าจะมีให้ดูแล้วแต่วันนี้ครูจะมาอธิบายถึงขั้นตอนว่าตัวเลขเนี่ยมันมาเนี่ยมาได้อย่างไรนะครับ ต้องมีที่มาที่ไปนะ เรามาดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ841ลบ406นะครับก็ตั้ง841ข้างบน4606ข้างล่างนะครับเครื่องหมายลบตรงกลางคราวนี้เป็นหลักร้อยกับหลักร้อยลบกันนะครับคราวนี้มาดูตัวแรกเลย1ลบ6คุณครูบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าน้อยกว่ามาลบมากกว่าไม่ได้1มาลบ6ไม่ได้เพราะฉะนั้น1จะต้องไปยืมเพื่อนก็คือ1จะต้องไปยืม4นะครับ ไปยืม3ไปยืม8ได้ไหมไม่ได้นะครับข้ามโดดข้ามหัวไม่ได้ ต้องไปยืมตัวหน้าของตัวเองเท่านั้นนะครับ1ก็คือ ตัวหน้าก็คือตัว4นะครับไปยืม4กฎการยืมคือยืมได้ทีละ1นะครับเพราะนั้น4จะต้องเหลือ3เท่านั้นนะครับ ให้ยืมไป1ก็กลายเป็น11เอามาเลขต่อเลยไม่ใช่ว่า1ยืม1เป็น2ไม่ใช่นะครับเอาเลข1ที่ยืมมาเนี่ย มาใส่ด้านหน้าของเลข1ตัวเดิมก็กลายเป็น11คราวนี้11ลบ6ได้แล้วนะครับ11ลบ6เท่ากับ5นะครับเท่ากับ5ลบลงมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้จบนะในส่วนนี้จบนะครับส่วนนี้จบนะจะไม่ยุ่งแล้วนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับส่วนที่จบแล้วนะครับ3ลบ0ก็ดึง3ลงมาได้เลยนะครับ8ลบ4ก็ได้4เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ435นะครับตามนี้เลยนะครับเลขไม่ได้ยากต้องค่อยๆคิดนะครับต้องค่อยๆคิดลองฝึก วิธีการที่ครูให้ทำเนี่ยบ่อยๆทุกวันนะครับเดี๋ยวก็จะชินใหม่ๆก็จะงงหน่อยยืมยังไง ลบยังไงอย่างเงี้ยอาจจะงงนิดนึงนะครับค่อยๆปรับไปนะครับ โอเคสำหรับนี้ครูฝากการบ้านไว้6ข้อนะครับตั้งวิธีทำลองทำเองได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ